ที่ผมเจอก็คือไปซื้อรองเท้าเดินบนอย่างนั้นอะตั้งแต่บ่ายถึงประมาณสี่โมงอะเขาก็ลองลองเห็นมันจะดีไหมไหมจนแบบแม่ค้าคือแบบจะหน้าเขายิ้มยิ้มก็แบบเลือกสักทีนึงอะไรเงี้ยเพราะเรายืนมาทั้งวันแล้วโอ๊ยอีมันได้แล้ว
เลือกยากอ่ะกดดันจังไม่รู้อ่ะเอาไม่เอาอย่าให้ฉันเป็นคนตัดสินไม่ได้
นี่คือรายการทีมเพื่อน รายการที่จะนำเสนอความพยายามของเพื่อนที่อยากจะช่วยเพื่อนแก้ไขปัญหาชีวิตผ่านการท่องเที่ยว ทีมเพื่อน
น้องๆทั้งสองคนนะครับบิวและข้าวปั้นมีปัญหาอะไรมาให้พี่ช่วยครับ
เพื่อนตัดสินใจไม่ได้แบบลังเลที่จะในการเลือกสักอย่างใดอย่างหนึ่ง
ยกตัวอย่างเลยสิ
การไปซื้อเครื่องสำอางเงี้ย
อือฮึ
ลิปสติกนี่คือเลือกยากมากคือเขาก็ดูมาแล้วว่าจะเอาแบรนด์นี้แต่พอไปเลือกจริงลิปสติกมันเป็นร้อยเฉดเลยใช่ไหมคะสวอตแขนนู่นแขนนี้แขนนี้แบบแขนเพื่อนนี่ก็จะเต็มไปหมดแล้ว
แล้วมีเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าค่อยๆไล่เลเวลขึ้นมาอีกไหม
ผมกับเขาปั้นเนี่ยนั่งเรียน
ครับ
เขาก็ไล่มาแล้วมึงกูมีเสื้อสองตัวกูเลือกตัวไหนดี
อ่า
ประมาณสักเขาถามมาประมาณบ่ายโมงเนี้ยผมเลือกสี่โมงพอตอบไปมันตอบกลับมาเลยนะจะดีเหรอคือแบบนี่มึงรอเลยเหรอรอกูตอบเลยเหรอเนี่ย
คือยังไม่ซื้อเหรอ
คือยังไม่ซื้อ
ก็คือนานใช้เวลานานมากในการตัดสินใจ
ใช่ ค่ะ
และนี่ก็คือน้องมะปรางที่เป็นคนที่ขี้ลังเล ตัดสินใจอะไรบางอย่างต้องใช้เวลาเยอะมาก ทุกครั้งที่น้องจะซื้อของบางอย่าง ต้องถามความเห็นที่สองที่สามจากเพื่อนเสมอ วันนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดนัดเพลกราวและตลาดกรีนวินเทจจตุจักร โดยเราได้สร้างสถานการณ์ให้น้องมะปราง มาถ่ายรายการเบื้องหลังงาน Meet and Greet ของศิลปินเกาหลีคนหนึ่งครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมครับเจแปนพานุพันธ์ครับผมและนี่คือรายการทีมเพื่อนเราจะมาช่วยแก้ไขปัญหาให้กับน้องคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าน้องมะปรางมีปัญหาเกี่ยวกับการตัดสินใจไม่ได้ลังเลเป็นประจำครับผมซึ่งมีผลต่อชีวิตประจำวันด้วยครับมาดูครับว่าน้องมะปรางจะได้เรียนรู้อะไรจากรายการทีมเพื่อนบ้างไปชมกันเลยครับ อ่ะเป็นยังไงบ้างบิวข้าวปั้นแผนวันนี้เป็นยังไงเหลามาสิเหลามาสิ
เล่า
อันนี้เฉียบเฉียบเฉียบ
พี่ต้องคอยดูนะเดี๋ยวมะปรางมันจะได้เรียนรู้เรื่องวันนี้ทั้งหมด
เรื่องวันนี้
อืม
คือ
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู
รับรอง
รับรองเฉียบมากเด็ดสุด
รู้ไหม รู้ไหม
ไม่รู้ครับ
และคิดว่าวันนี้น้องมะปรางเนี่ยจะเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนแน่ๆมัน
เปลี่ยนแน่ๆเพราะเมื่อก่อนมันแบบชิ้นหนึ่งก็อย่างน้อยสองชั่วโมงอะ
คอยดู
เดี๋ยวพี่ลุ้นเดี๋ยวพี่ลุ้นไปไปทำภารกิจไป
ตอนนี้น้องมะปรางก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ปางมาทันนะ
ซึ่งทีมงานจะขอถ่าย vlog เบื้องหลังในการซื้อของให้ศิลปินในครั้งนี้ด้วยครับ
เราไหนมาปางคนไหน วันนี้เดี๋ยวเราจะมีงาน Meet and Greet ศิลปินที่แบบเกาหลี ชื่อวง Candid ชื่อวง Candid อาจจะยังไม่คุ้นชื่อกัน เห็นจากสีหน้าดูน่าจะยังไม่คุ้นเขาเพิ่งจะกลับมาที่ประเทศไทยเขาคือคิมจาปังคราวนี้พี่พอทราบมาว่าน้องเขาชอบของวินเทจ ก็เลยอยากให้เราไปหาพวกแบบของ souvenir หรือของที่ระลึกที่ให้เขากลับไปแล้วประทับใจอ่ะทีนี้มันจะมีเวลาสามสิบนาทีว่าเดี๋ยวเวลาเกาหลีมันเป๊ะมากอาจจะเอาวิดีโอไปใน โอเคเดี๋ยวติดไว้เลย
ติด wireless เลย ติด wireless เลย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาถ่าย vlog กันนะคะ แล้วเราจะไปซื้อของวินเทจกันให้วง Candid ศิลปินหน้าใหม่ของเกาหลีนะคะ เอาไปดูกัน
ในภารกิจแรกเราจะให้น้องเห็นผลเสียของการไม่กล้าตัดสินใจด้วยตัวเองครับ
เลือกยากอ่ะ
มึงกูไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ว่าไม่รู้เลยเลย กดดันจัง
อ่ะมึงลองมึงลองเลือกสักสี
ฉันไม่รู้อ่ะ
เอามึงลองลองดูก่อน
กูกูกูว่ามันไม่โอเคอ่ะถ้ามึงว่าโอเคมึงก็ลองดูเดี๋ยวกูถือให้
แหมยังไม่ทันไรเลยมะปรางก็ให้เพื่อนช่วยตัดสินใจแล้วนะครับ
ไม่
อะไรดีอ่ะ กูไม่รู้อ่ะ
เอามึงเดินดูก่อนก็ได้ อืม
จะทุ่มหนึ่งแล้วด้วย
เสื้อเสื้อ
พี่ว่าซื้ออะไรดีอ่ะ
มะปรางเล่นถามพี่อย่างนี้แล้วพี่จะไปถามใครล่ะครับ
มึงยากอ่ะ อันนี้เรียกวินเทจหรือว่าเรียกอะไร
น่าจะแนวนี้แหละป้า
ระหว่างที่น้องมะปรางยังไม่รู้ตัวตอนนี้หน้าม้าของเราก็เข้าประจำที่เตรียมแย่งน้องมะปรางซื้อของแล้วนะครับ
ฉันไม่รู้อ่ะ
ก็ลองเอาลองออกมาดูก่อนไหมล่ะ
เออลองออกมาดูก่อนก็ได้
เอาไม่เอา
อ่ะแล้วมึงคิดว่าไง
เออ มึงคิดว่าไงล่ะ
กูไม่รู้ว่ามันวินเทจไหม
สมมติว่าในชั้นนี้ทุกอย่างคือวินเทจมึงคิดว่าไง
อืม
ใช่ชั้นนี้มันคือวินเทจทั้งชั้น แต่นะคะแต่เจ้าเจ้าผืนเดียวเจ้ากี่ผืนจะเอาแค่นี้ไหมหรือว่าจะไปดูอย่างอื่นก่อนอย่าให้ฉันเป็นคนตัดสินไม่ได้
ไม่มีแล้วครับ เนี่ย limited ด้วย
มีกันสามคนแล้วจะมาให้ฉันตัดสินคนเดียวไม่ได้
เอา
พี่ขอโทษนะคะพี่ชอบผืนนี้ ผืนนี้มีผืนเดียวเหรอคะ งั้นเอาสองผืนเลยมึงเอาสองผืนเลยค่ะ
ว่าโดนปาด
ไปค่ะ
ไปโดนปาด
อ้าวน้องเลือกช้าแบบนี้ก็โดนแย่งไปแล้วสิครับมีผืนเดียวซะด้วย
กระเป๋าไหมล่ะ
กระเป๋าก็โอเคนะ
ไปดูข้างในไหมล่ะ
เออ ข้างข้างในมันก็มีนะ
ถืออย่างเดียวเลยนะมึงอะไม่ช่วยกูเลือกเลยนะ
กูได้กับกล้องไง ชอบกล้อง
ร้านนู้นก็ยังไม่ได้ร้านนี้ก็ยังไม่ได้แถมหน้าม้าของเราก็คอยประกบแย่งของจากน้องอยู่ทุกร้านเลยนะครับ
ยังไม่ได้ของสักอย่างเลยอีกสิบนาที
นาที
สุดยอด
ถังไหมอะถังไหม
ไม่เอาอ่ะ
เออกูว่าถังก็วินเทจนะมึง
ไม่แล้วมันแบกยังไงอ่ะ
โหลดใต้เครื่องไง
โหลดไง
มาถึงจุดนี้ทางทีมงานให้หน้าม้าของเราเพิ่มความกดดันในการซื้อของของมะปรางขึ้นไปอีกครับ
ดูดูก็ได้
ไม่ลองแบบดีดูแบบที่มันแมวเข้าไปได้ไหมล่ะ
เป็นถังได้
อันนี้ก็ได้ใหญ่ดี
นี่ก็สวยนะ ลองลองดูอันอื่นดิ เอาเปล่า
น้องเอาไหมสรุปเอาปะถ้าไม่เอาพี่เอานะ
ไม่เอา
อืม ไปดูไปดูอะไร แว่นเนี่ย เลิศ
เหมือนวออีแหละ
พี่ขอดูหน่อย น่าจะเหมาะกับพี่
เออลองไปดูร้านอื่นดีกว่าเนาะ
หรือจะฮาวาย
หรือจะฮาวายไหมนี่ก็วินเทจเหมือนกันนะมึง
ก็ได้ ผู้ชายคนนี้เขาหน้าตาเป็นยังไงอะ เอา reference เป็น เอ็กโซ แล้วกัน
เออ reference เอ็กโซ เลย
ไม่แล้วเขาใส่ไซส์อะไร
เออไซส์อะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไซส์ L ไหม
L ไปเออก็ได้เผื่อ
เออกูว่า L ก็เอาสีโทนสว่างสว่างไหม
ขอตัวนั้นได้ไหมอ่ะบอกเพื่อนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ตอนนี้น้องมะปรางก็เริ่มอารมณ์เสียแล้วนะครับ
แถวนี้ก็มีค่ะลายเหมือนกัน เอาไงข้าวปั้น
พี่รอแป๊บนึงนะ
เลือกนานมากเวอร์
เดี๋ยว
ไม่เอาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตัวนี้เอาอยู่ไหมคะ
บิวอะ
ถ้าไม่เอาพี่เอานะ
เดี๋ยวหนูยังไม่ได้ทันเลือกเลย
สองตัวนี้แหละแกไป
ทางทีมงานตัดสินใจเพิ่มสถานการณ์เข้าไปอีกโดย
มา
เออเขาเลือกแล้วปางมึงอ่ะ
ให้ตากล้องทำเป็นปวดท้องเข้าห้องน้ำจากการที่รอมะปรางเลือกนานไม่ไหวครับ
นี่กูกำลังช่วยมึงเลือกอยู่เนี่ย นี่อย่างเงี้ย
ทำไมฮะ ปวด น้องใกล้เสร็จยังครับ
อีกสักแป๊บนึงค่ะกำลังเลือก มึงตากล้องเขาปวด <laughs> เนี่ยเหลือกี่นาทีคะพี่
อ่าอีกประมาณห้าที
อีกห้านาทีมึงรีบเลยได้ยัง
ยังแล้วพี่
ยังค่ะ
น้องพี่เขาปวด
โอ้ย
ไม่ไหวแล้ว พี่เขาไม่ไหวแล้ว ไปไปแล้วนะ ปากด้วย แต่ให้
เอา
เอา
เอาเอา
ตอนนี้น้องก็ได้เห็นผลเสียของการไม่กล้าตัดสินใจแล้วนะครับ
อ่ะบิว กูเลือกสีนี้ข้าวปั้นเลือกสีนี้มึงเอาสีไหน
เออ มึง
เออ
มึงเลือกสีไหนกูเลือกสีนั้นแหละ
เออนั่นแหละโอเคจบ
อ่ะเอาตัวนี้ ขอบคุณมากค่ะ
ได้เสื้อมาตัวหนึ่งนะคะ
ในตอนนี้บิวและข้าวปั้นก็ฝึกให้มะปรางเริ่มตัดสินใจด้วยตัวเองได้แล้วนะครับ
เถียงกันอย่างมาอย่างยาวแบบแบบยาวนาน มันไม่ช่วยหนูเลือกอ่ะให้หนูตัดสินใจคนเดียวเลยอ่ะต้องมึงอ่ะ
เอา
และภารกิจต่อไปเราจะทำให้น้องมะปรางเรียนรู้ว่าการตัดสินใจพลาดก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร
เนี่ยเสื้อพี่
ต่อได้ด้วย พี่ว่ามันยังไม่ได้นะ มันดูไม่วินเทจอ่ะ เอออันนี้คือคือใครตัดสินใจซื้ออ่ะพี่ว่า
มะปราง
ยังไม่ใช่นะ เออ แล้วไซส์น้องเขาก็ไม่ได้ด้วยแก
อ่า
ก็ไม่รู้ไซส์ด้วยไง
เออ แกศิลปินเกาหลีเลือกใส่กี่คน รู้สึกว่ายังไม่ได้อ่ะ แต่ก็เห็นความตั้งใจอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อน เผื่อจะชอบ
ตอนนี้น้องก็รู้แล้วนะครับว่าการตัดสินใจผิดไม่ใช่เรื่องที่แย่อะไรเลยเดี๋ยวไปดูบททดสอบของเรากันเลยครับ
สักครู่นะคะสักครู่นะคะรอก่อนนะคะ ค่ะ ทุกคนทุกทุกคนคะทุกคนคะที่ทาง ทางทีมแคนดิดเขาโทรมาแล้วนะว่าจะถึงแล้วเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวค่ะอันนี้คือลืมลืมอะไรบ้างสรุปลืมจริงๆใช่ไหมเนี่ยไม่ไม่ไม่ตลกนะทางนู้นจะถึงแล้ว แล้วก็ทีมสไตลิสต์โทรมา ลืมของ เออลืมชุดศิลปิน คราวนี้ไม่ต้องถ่ายละพวกเราไม่ต้องถ่ายละพี่รบกวนเราอย่างหนึ่ง ซื้อชุดให้ศิลปินดีกว่า มีกันสามคนเดี๋ยวบริหารเวลาเลยเขาใส่เสื้อไซส์ เอ็ม นะกางเกงไม่ต้อง แล้วก็แหวนแล้วก็สร้อยคอหรือว่าลืมอะไรอย่างเงี้ย มาถามพี่นะ
ต้องให้ถ่ายด้วยเลยไหมแต่ว่าเรา
แล้วแต่ทาง production เลยค่ะ
เออเออดีไหมดีไหม
มึงมึงมึงไปถามพี่
พี่เขาก่อนไหม
มี ref ไหมอ่ะ
เออแบบมี reference ไหมไม่เดี๋ยวเผื่อเขาไม่ถูกใจอีกไงมึงไปถามพี่เขาพี่เอ๋ก็ได้ว่ามันมี reference ไหม
ไปด้วยกันดิ พี่เอ๋คะ reference คือ
ภารกิจนี้เราจะให้น้องรู้จักการหาข้อมูลและการจัดสรรเวลา
คือข้างนอกอ่ะเป็นเป็น
ลายสก๊อต
ลายสก๊อตแล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นเสื้อยืดวันนี้เขามีงาน meet and greet นะดูวัตถุประสงค์ในการที่จะให้เขาใส่ด้วยมันต้องขึ้น stage ได้ ข้อที่สองคือเสื้อเขาเนี่ยเขาต้องใส่เหมาะกับเขาด้วยคือเขาชอบแนววินเทจแล้วอย่างคือกิจกรรม meet and greet ที่ว่าเป็น relax พออย่าลืมนะงานเราทำอะไร
เมื่อกี้น้องมะปรางก็รู้วิธีการจัดสรรเวลาและข้อมูลจากพี่ทีมงานแล้วนะครับซึ่งต่อไปก็จะเป็นบททดสอบว่าน้องมะปรางจะกล้าตัดสินใจด้วยตัวเองหรือไม่ และตอนนี้เจแปนก็เรียกน้องบิวให้มารายงานสถานการณ์ให้ฟังครับ
จะปังก็ได้อะ
จาปัง
เพื่อนเพื่อนผมเองเพื่อนผมเองน้องผมมามานี่ตอนนี้มะปรางเป็นไงบ้างเอาแบบชัดๆเลยมะปรางเป็นไง
ก็ดูแบบเครียดมากไม่ค่อยไม่ยิ้มแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ยิ้มแล้ว
ใช่เพราะว่าโดนปาดไปด้วยคือคือเลือกแล้วแต่เขาแบบน้องพี่ขอดูหน่อย
คือปาดหน้าไปเลย
ใช่แบบจากมือเลย
คือที่เราวางแผนไว้ใช่ไหม
ใช่
คือหาหน้าม้ามาแบบหยิบของจากมือไปเลย
ตามนี้เลย
และต่อไปยังไงต่อ
พาเขาไปซื้อเสื้อสกอตก่อนแล้วก็เสื้อยืดแล้วก็เป็นเครื่องประดับแล้วก็แยกออกคือตอนนี้ผมแยกมาแล้วหนึ่งคน
อันนี้คือให้เขาให้มะปรางเดินคนเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าพวกเราจะค่อยๆแยกออก
อ๋อโอเคคิดว่าจะทำได้ไหม
น่าจะได้ครับ
นี่ดีมากโอเคบิวไปช่วยเพื่อนให้ได้ไปสู้ๆ
โอเคถ้าไม่หอบถ้าไม่หอบตายตรงบันไดเลื่อนไปก่อนนะ
เออวิ่งไปวิ่ง
โอ้ยกดดันจริงๆกดดันจริง
ๆกดดัน
อีบิวก็ไม่อยู่กำลังหายไปหนึ่ง
เออ
ไซส์ M ได้ไหมโอ้แม่มันเลอะอะ
เอาละครับทุกคนครับตอนนี้นะฮะน้องมะปรางกำลังแบบว่าเดินช้อปปิ้งอยู่ด้านล่างครับผมผมจะลงไปข้างล่างไปเดินผ่านทางซ้ายไปเดินผ่านทางขวาแวบไปแวบมาครับให้น้องมะปรางเนี่ยงงเล่นครับผมว่าผมเนี่ยเป็นศิลปินเกาหลีจริงๆหรือเปล่าครับไปดูครับว่าน้องมะปรางจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ไอ้นี่ไงที่มันเป็นเลนส์ตัดแสง
มึงก็อย่างไงเอาทรงอย่างเงี้ย
ตอนนี้ครับ ผมกำลังที่จะไปปฏิบัติภารกิจแล้วครับผม
เฮ้ย
ไปค่ะเข้าไปในร้านค่ะพี่สกอต
อ่ะกูเริ่มอยากได้เองแล้ว ไม่มีไซส์อ่ะ
กันอีกแล้วนะเนาะ
<laughs> เจอบ่อยอย่างกับพรหมลิขิต
ปั้น
เข้าไหมเข้าไหม
เจ้าตัวนี้เลยไหม
เหลืออีกเวลาประมาณสิบนาทีนะคะ
เจ้าตัวนี้เลยไหม
ไหน
เอาตัวนี้เลยไหม
เอาตัวนี้เลยเหรอ
อ่าเขาถืออยู่ทำไงดีวะ
ชิงเลยไหมมึงมีชิงมาเนี่ยอยากได้ตัวเนี้ย
พี่ขอลองก่อนได้ไหมอ่ะ
งั้นมึงมึงดูไปก่อนกูไปเสื้อยืดกัน
เอ้า เฮ้ยมึงมาปัง
อันนี้มานี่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 
เออเออเนี่ยไงเนี่ยลายสก๊อตไง มึงตัวว่าตัวนี้ก็ดีนะสีเขียว
มันไม่ทรงผู้หญิงเหรอวะ ไม่มีเวลาแล้วเสื้อยืดข้างในอีกมึง
เฮ้ยนั่นเสื้อยืดมึงเฮ้ยมึงกูจุก
กูเบลอร์แล้วกูรีบ ไม่มีลายเด้อ
อืมกูกูโอเคนะไม่ต้องติดลาย
ในระหว่างที่น้องเลือกเสื้ออยู่เจแปนก็เดินไปผ่านน้องอีกรอบครับ
นี่ไงไซส์ M พอวี
ผู้ชายน่าจะใส่ได้เนาะ
เอาไหม
อ่ะมึงตัดสินใจเลย
เอา เอาตัวนี้ครับ
หรือย้อนกลับไปเอาตรงนู้น
ป้าไม่อยู่ว่า L
มึงไปแล้วล่ะ
อ่ะมึงจ่ายไปกูไปดูเสื้อกัน
ทันใดนั้นเองมะปรางรีบวิ่งไปหาเสื้อลายสก๊อตที่เลือกเอาไว้ตอนแรกครับ
โทษค่ะ หนูหยิบแล้วค่ะพี่
สรุปเจงเอาเนาะ
เอาตัวนี้ขอบคุณค่ะขอโทษนะคะ
มึงเนี่ย
โอ้ย accessory ไม่ทัน
ทัน
ขอโทษค่ะ
เหลืออะไรเหลือ
accessory มันต้องมีอะไรอีกไหม
accessory
มี accessory ไหมที่มันดูเหมาะสมกับการมา meet and greet
เคยเห็นมีร้านนึงที่มันขายบอกพวกสร้อยอะอะไรอย่างเงี้ยมึงว่ามึงได้ไหม
ได้ได้หมดแหละตอนเนี้ยไป
ตอนนี้ก็ได้เสื้อคลุมและเสื้อด้านในมาแล้ว ต่อไปก็จะเป็นคิวของเครื่องประดับ แล้วตามแผนน้องข้าวปั้นก็จะต้องปลีกตัวออกมาจากน้องมะปรางครับ
กูไม่แน่ใจอ่ะมึงพี่เขาโทรมามึงนะ
รับดิ
อยู่ตรงร้าน accessory ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยมะปราง
จ๋า
พี่เขาเรียกกูอ่ะ พี่เขาเรียกกูไปหาศิลปินเออเดี๋ยวกูไปก่อนนะ
ความคิดเห็นสุดท้าย ปั้น ปั้น
แล้วแล้วแต่มึงเลย
กูอีกแล้ว
แล้วจะรู้ไซส์เขาเหรอข้อมือเขา
ไม่ทราบเลยค่ะ
และบททดสอบในวันนี้ก็คือน้องต้องกล้าตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง
สองนี้พี่ว่าไหนดีอะ
พี่ไม่รู้
พี่ช่วยหนูตัดสินใจเลยดิหนูเหลือคนเดียวแล้วเนี่ย
เขาเขาบิวเราว่าอะไร
วินเทจ
วินเทจแล้วเขาเป็นเกาหลีใช่ไหมไม่เกาหลี
ตามความคิดหนูเลย
คิดว่าเกาหลี
ไปเร็วพี่ขอหนึ่งนาที
แต่เขาชอบวินเทจนะ ไม่รู้ไซส์อีก ไม่ได้อ่ะ ถ้าแหวนมันก็ต้องพอดีนิ้ว
ฮัลโหล
มาได้ไหม
น้องมะปรางรู้สึกไม่มั่นใจในการเลือกซื้อของเป็นอย่างมาก ถึงขนาดที่ต้องแอบไปวิดีโอคอลหาเพื่อน เพื่อให้เพื่อนช่วยตัดสินใจเลือกซื้อครับ
มึงก็เลือกอีกสักอันมึงจะเป็นไรไปว่ามันดีแล้วนะที่มึงเลือกตั้งแต่ตั้งแต่แรกอะ
เขาคงเขาไม่ว่าหรอก
เอาละสิมะปรางเหลือตัวคนเดียวแล้วจะตัดสินใจเลือกซื้อของได้ไหมครับเนี่ย และตอนนี้เจแปนก็เดินกลับมาหาน้องอีกครั้งเพื่อเป็นตัวช่วยให้น้องมะปรางกล้าตัดสินใจได้ด้วยตัวเองครับ
อันนี้แหละค่ะ
เอานะครับตอนนี้นะฮะ เรากำลังแอบมอง น้องมะปรางอยู่นะครับอยู่ไกลๆเลยครับตอนนี้น้องมะปรางอยู่ไกลมากนะครับ อยู่กับทีมงานของเราครับซึ่งกำลังซื้อแบบว่าเครื่องประดับให้ผมอยู่นะครับผม
ขอบพระคุณค่ะ ครับ เสื้อยืดไซส์ M ครับ เสื้อคลุมครับ
นี่เดี๋ยวเซ็ตชุดให้ศิลปินได้เลย เก่งมากเก่งมาก
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับน้องมะปราง จากที่เลือกของเป็นชั่วโมงชั่วโมง แต่ตอนนี้ใช้เวลาไม่ถึง สิบนาทีเลยนะครับ
คิดว่าการตัดสินใจไม่ได้ของเพื่อนเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตเขาไหมคะ
ก็ผมกังวลว่าเวลาเขาแบบสมมติว่าเขาไปทำงานแล้วเนี่ยหัวหน้าแผนกเขาให้แบบเออไปทำงานตรงนี้หน่อยจะต้องแบบเป็นเขาต้องตัดสินใจตรงหน้างานเลย กลัวเขาจะตัดสินใจไม่ได้
คืออย่างเราก็เป็นเพื่อนใช่ไหมคะเราไม่สามารถอยู่กับเขาได้ตลอดเวลาหรอกอยากให้เขาแบบเรียนรู้การตัดสินใจอยากให้เขาได้ตัดสินใจเองนะเรื่องเล็กไปเรื่องใหญ่
พี่แฟน
ดีใจมาก
ศิลปินของเรา บอกว่า ดีใจมากที่ได้มาที่นี่ครับ
ศิลปินของเราบอกว่า ชอบคนใส่แว่นเสื้อขาวมากครับ เขาได้ฝากสลางไฮโยมาครับ สลางไฮโย
ผมมีบางอย่าง ที่อยากจะบอก Are you ready?
Yes.
สวัสดีครับนี่คือ นี่คือรายการทีมเพื่อน นี่น้องมะปรางใช่ไหมครับรายการทีมเพื่อนเป็นรายการที่ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับวัยรุ่นนะครับวันนี้พวกพี่กับทีมงานทุกคนแล้วก็เพื่อนๆของเราทั้งสองคนตั้งใจเนรมิตทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในวันนี้เพื่อน้องมะปรางเลยครับผมปรบมืออีกครั้งนะฮะ เพราะว่าน้องมะปรางเป็นคนที่ไม่กล้าตัดสินใจและวันนี้มันทำให้เห็นแล้วว่าน้องมะปรางกล้าตัดสินใจครับปรบมือกับน้องมะปรางอีกครั้งนะครับ รู้สึกยังไงครับไหนบอกให้ฟังหน่อย
โดนกดดันแปลกๆไปเที่ยวด้วยกัน มึงอย่างนี้สิมึงอย่างนี้สิ ไม่ตัดสินใจคนเดียว
ปกติเพื่อนไม่ใช่อย่างนี้
ไม่ใช่อย่างนี้
สุดท้ายพี่จะให้บิวข้าวปั้นแล้วก็มะปรางคุยกันนะจ๊ะทำไมเพื่อนถึงเนรมิตทุกอย่างเพื่อน้องมะปรางโอเคไหมไปไปไป ไปไปไป กลับเกาหลี โอ้ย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  จังหวะเมื่อกี้เหมือนแบบจะสิงร่าง เออกลับก่อนกลับก่อนไปมาเร็ว
แล้ว เอาเลี้ยงหมาตัวเองเลี้ยง
ใช่เหรอกระตุ้นเหรอ
เนี่ยมึงวันนี้รู้สึกไงบ้าง
ขอบคุณมาก
ประทับใจ แต่ในใจนี่ด่าคุณนะ
ด่าแหละอะไรในใจ
ด่ายับเลย
ด่ายับเลย
แล้วมีความรู้สึกอื่นไหมแบบว่าที่กูพวกกูทำให้อะเรื่องเนี้ย
ก็รู้ไส้รู้พุงกันมากี่ปีแล้วอะก็ต้องขอบคุณจริงคือถ้าหลุดพวกมึงไปเนี่ยก็คือไม่มีใครคบกูละ
เออ แล้วอย่างวันนี้มึงมึงแบบว่าพี่เขาบีบเวลามึงลองได้ได้ลองตัดสินใจเองโดยที่ไม่มีพวกกูอะเออเป็นไงอะ
เอาจริงๆอ่ะกูเริ่มปรับเปลี่ยนตัวเองมาสักพักแล้วไงเริ่มแบบตัดสินใจเองเริ่มที่ไม่ต้องแบบขอความเห็นที่สองแต่เรื่องการแต่งตัวกูยังต้องขอความเห็นที่สองอยู่ดีเพราะว่ามึงดูรูปร่างกูดิ
อืม
กูจะเอาอะไรใส่ที่มันแบบ ดูดีได้อะถ้ากูยังไม่ลดน้ำหนัก
โอ๊ยเจ็บนม
เจ็บเลย
มันก็จะมีแค่บางเรื่องเท่านั้นแหละแต่อย่างบางเรื่องที่มันแบบ
อ่า
สำคัญจริงๆสุดท้ายอะความกดดันมันก็ต้องกดดันให้มึงต้องทำเองอยู่ดีสิ่งที่ทำให้พวกทำให้กูลังเลคือเงิน
อืม เออ
กูบอกเลยเงินอย่างเดียวกูเลยต้องขอแบบ
โอ้
มึงสีนี้กับสีไหนอันไหนเข้ากับกูมากกว่ากันน่ะ
อะไรก็อยากกูอยากได้นะ
เล็กๆน้อยๆอ่ะมึงก็ควรจะแบบเลือกเองนะอย่างสีลิปเนี่ย
กูพูดตรงๆนะบางทีกูอยากไปเรียนอย่างอื่นบ้าง
เออพวกกูยืนรอมึงอ่ะคือที่กูชี้มึงให้มึงเอาอ่ะมึงก็ยังไม่เอาแค่คำนี้เลย
แต่คือแบบประเด็นเรามึงเลือกเลย คือกูรู้แหละว่ามึงอยากได้อะอันนี้แต่คือแบบบางทีอะพอยที่เราต้องการอะมาก่อน
ใช่
ส่วนไอ้สีอื่นอะถ้าเราเลือกอันนี้อันที่เราไปเอาไปแล้วอะมันไม่โอเคอะมึงค่อยกลับมาซื้ออันนี้ก็ได้ในรอบต่อไป
คือเรื่องนี้กูก็เป็นห่วงมึงนะแบบแทนที่มึงจะเลือกเองได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นความเห็นของเราอ่ะของเพื่อนอย่างเงี้ยมึงรับฟังได้มึงแต่อยู่ที่มึงคือมึงใช้เอง
อืม ว่าเราอยาก ใช่ คือที่พวกกูเลือกแบบได้รวดเร็วก็คือเพราะว่า กูอยากได้เนี่ย
ไม่ได้ตลอดเนาะเราก็ไม่ได้ค่อยเจอกันบ่อยมึงจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหม
อืม
กูถามแค่เนี้ย
ทำได้ก็กำลังเปลี่ยนอยู่มันไม่ได้แบบปุบปับแต่ทำได้อยู่แล้ว
เออพวกกูรักมึงนะเว้ย เออถ้าพวกกูไม่ทำแล้วใครจะทำ
วันนี้นะคะได้เรียนรู้ว่า ต้องตัดสินใจให้ไวขึ้นค่ะการตัดสินใจแต่ละครั้งเรื่องเวลาสำคัญมากๆค่ะเวลาเราเลือกซื้อของนะคะต้องคำนึงถึงวัตถุประสงค์ที่แท้จริง ซึ้งมากเลยปกติ ไม่ได้มีมุมแบบนี้บ่อยๆพวกนางคงเป็นห่วงเราจริงๆที่อยากอยากให้แบบว่าต้องตัดสินใจอะไรคนเดียวโดยที่ไม่มีพวกนางอยู่ก็ต้องทำให้ได้แล้วเราก็เห็นความเป็นห่วงของเขาค่ะ ก็ต้อง พัฒนาให้ดีขึ้นค่ะพยายามปรับตัวอยู่ค่ะจะทำให้ได้
ภูมิใจ ภูมิใจ
ใจ
รู้สึกว่าเพื่อนน่าจะตัดสินใจได้
แบบเริ่มจากเรื่องเล็กๆไปสู่เรื่องใหญ่
อาจจะแบบไม่ถึงกับขั้นที่แบบเราอยากได้แต่คือแบบอย่างน้อยก็คือแบบไม่ไม่ต้องมาช่วยตัดสินใจให้แบบเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ย
ก็หมดห่วงอะค่ะ
ก็วันนี้สิ่งที่น้องมะปรางได้เรียนรู้นะคะ อย่างแรกก็คือผลของการที่ไม่สามารถตัดสินใจได้หรือว่าไม่กล้าตัดสินใจ การตัดสินใจไม่ได้เนี่ยเป็นเรื่องปกติของคนทั่วไปเนาะมันเป็นไปได้แหละที่เราจะลังเลบ้าง เพียงแต่ว่าถ้ามันยังอยู่ในระดับที่เราสามารถควบคุมเวลา แล้วก็ตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการได้อยู่เนี่ยมันก็ยังถือว่าโอเค อย่างที่สองที่เขาได้เรียนรู้ก็คือ การตัดสินใจผิดเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่อะไร ทุกคนตัดสินใจผิดอยู่ตลอดเวลาแหละ เพียงแต่ว่ามันก็ถือเป็นบทเรียนในการตัดสินใจครั้งต่อไปนะคะ และอย่างสุดท้ายก็คือเรียนรู้กระบวนการและวิธีการในการหาข้อมูลและจัดการกับเวลาในการตัดสินใจภายในเวลาที่จำกัด พี่คิดว่าหลังจากนี้น้องมะปรางจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ เขาน่าจะมีทักษะในการตัดสินใจได้ดีขึ้น แล้วก็สามารถทำตามเวลาที่เหมาะสมได้ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับปัญหาเพื่อนตัดสินใจไม่ได้ และสำหรับใครที่รู้ว่าเพื่อนตัวเองมีปัญหาอะไรอยู่ ก็อย่าทิ้งเพื่อนนะครับ ส่งเรื่องที่อยากให้เราช่วยแก้ไขเข้ามา และมาร่วมหาวิธีช่วยเพื่อนกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ทีมเพื่อน